โอ้ยเนาะ ประเทศนี้มันป่วยไปกันใหญ่แล้วค่ะร.10กลัวเป็ดเป็ดที่น่ารักเป็ดสีเหลืองที่เขาทำสัญลักษณ์ไปประท้วงและทำปฏิทินน่ะ เป็นปฏิทินที่น่ารักทั้งนั้นเลยถ้าพี่ดูแล้วไม่เห็นมีอะไรแบบว่า มันผิดกฎหมายอะไรเลย อะไรจะเปราะบางขนาดนี้ร.10ไม่ต้องไปเป็นกระทรงเป็นกษัตริย์หรอกมาใส่ crop top กินไอศครีมอยู่เยอรมันดีกว่าอากาศก็ดี บั้นปลายชีวิตสุดท้ายน่ะหาความสุขใส่ตัวดีกว่า อย่าไปสนใจคนที่เขาวิพากษ์วิจารณ์ ทำหูไปนาทำตาไปไร่ ขนาดว่าพระพุทธเจ้าอยู่มาตั้ง 2,000 กว่าปีแล้ว ยังไม่สนใจเรื่องคนเขาพิพากษ์วิจารณ์ไม่มีใครติดคุกสักคนเดียวมาวิจารณ์พระพุทธเจ้าอะร.10น่ะเนี่ยเป็นยิ่งกว่าเทวดาเป็นยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าเฉลอ อุ้ยถ้าใครไม่รักนะกูจะจับพวกมึงติดคุกมึงต้องรักพวกกูมึงต้องรักกูร.10นี่เปราะบางจริงๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตำรวจแทนที่จะไปทำหน้าที่ไล่จับโจรไล่จับผู้ร้ายไล่จับคนขายยาเสพติดไล่จับจีนสีเทาแต่พวกตำรวจทหารน่ะไล่จับแต่คนเห็นต่างไล่จับเด็กผู้หญิงไล่จับเด็กผู้ชายไล่จับเด็กนักศึกษาที่เขา คิดต่างเห็นต่าง ประเทศนี้เนี่ย มันบัดซบจริงๆอ่ะ มันเหมือนเกาหลีเหนือไปทุกวันแล้วตอนนี้คนไทยน่ะเขาหมดศรัทธาแล้วสถาบันพระมหากษัตริย์น่ะเพราะว่า เขาเห็นการกระทำของตำรวจทหารที่เป็นลิ้วล้อเป็นสุนัขรับใช้ของร.10น่ะใครๆเขาก็รู้ไม่ว่าจะอีประยุทธ์จันทร์โอชั่วก็เป็น สุนัขรับใช้ของร.10น่ะ มันแบบโอ้โหประเทศนี้น่ะอยู่ยากแล้วค่ะดูสิน่ะทำหนังสือล้างสมองให้กับเด็กๆโอ้โห ตอนนี้นะคะบอกตรงๆเลยไอ้พวกทหารไอ้พวกลิ้วล้อไอ้พวกสุนัขรับใช้ไม่ว่าจะเป็นราชวงศ์และก็ร.10ก็ คุณควรจะฟังเสียงประชาชนเพราะว่ากิน ภาษีของประชาชนมากมายมหาศาลและร่ำรวยที่สุดในโลกซึ่งมาจากเงินภาษีของประชาชน แล้วคุณมาทำหนังสือล้างสมองให้เด็กๆในยุคนี้ มันคงยากแล้วเจ้าค่ะมันไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้วเพราะว่าทุกวันนี้มันเทคนิคเทคโนโลยีที่ทันสมัยอ่ะ คนสามารถไปหาข้อมูลข่าวสารและเขาสามารถ ค้นหาในโทรศัพท์มือถือทุกอย่างเขาได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างและเขาสามารถตรวจค้นพบความจริง คุณจะเอาหนังสือมาหลอกลวงมาล้างสมองเด็กมันคงเป็นไป ยากค่ะ โอ้ยดูสิเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้อง ไล่จับคนเห็นต่างวิพากษ์วิจารณ์ทุกวันเลย ยาเสพติดเกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองจีนสีเทาไหลทะลักเข้ามาเต็มบ้านเต็มเมืองตอนนี้มีแต่ประเทศจีนคนจีนเข้ามาอยู่ประเทศไทยทำผิดกฎหมายเยอะแยะมากมาย และก็พวกทุนและก็พวกกลุ่มสีเทาตำรวจสีเทาข้าราชการสีเทา ทหารสีเทา ทุกกระทรวงกระบวนกรมมีแต่การคอร์รัปชันพวกมันไม่ไปตรวจสอบและไปไล่จี้ไล่ล่าไล่จับเอามาดำเนินคดีเอามาเข้าคุกแต่ไปไล่จับคนที่เขามือเปล่ามีแค่ปากกาและก็มาชูป้ายทำโพ เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมมาเรียกร้องประชาธิปไตยมาเรียกร้อง ให้ประเทศไทยน่ะมันดีกว่านี้อยากให้สังคมคนไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่านี้พวกคุณไล่จับคนที่เขาไม่มีอาวุธคนที่เขาไปแค่มือเปล่ามีแค่ปากกาและมีแค่ปากมาเรียกร้องเอาความยุติธรรมให้กับสังคมและมาเรียกร้องประชาธิปไตยเพราะว่า คนไทยเขาไม่ต้องการระบบระบอบเผด็จการพวกทหารและกษัตริย์นายทุนผูกขาดมาคุมอำนาจ ตกลงแล้วถ้าไม่รักพ่อของมึงเนี่ยนะมึงจะจับพวกกูเนี่ยนะติดคุกใช่ไหม มึงจับไปเลย60 กว่าล้านคนน่ะคุกและข้าวมึงมีพอให้กินไหม เนี่ยพี่โมโหบอกตรงๆนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พี่นายอยู่ในประเทศที่มีเสรีภาพนะพี่อยากให้ประเทศไทยน่ะ มันก้าวหน้ามันพัฒนาทำไมประเทศไทยไม่เคยมีสงครามอะไรกับใครเลยแต่ทำไมถึงเดินถอยหลังและไม่ยอมพัฒนา จนมาถึงยุคนี้แล้วน่ะยิ่งแต่เดินถอยหลัง ประยุทธ์จันทร์โอชั่ว8เปื้อน8ปี เอาแต่หนี้สินมาให้ประเทศไทยเอาแต่ทุนจีน มาอยู่ในประเทศไทยทำผิดกฎหมายยาเสพติดเกลื่อนบ้านเกลื่อนเมือง และคุณภาพชีวิตของคนไทยย่ำแย่ เด็กก็ติดยาเสพติดเยอะแยะมากมายทั่วไทยเด็กต้องมาดิ้นรนขอทานและต้องมาขาย พวงมาลัยและต้องมา ขายนมสดตามสี่แยก แบบนี้เหรอ ที่ไอ้รัฐบาลคนดีน่ะ ที่มึงบอกว่ามึงปราบโกงและมึงทำให้คนไทยมีความสุขมึงไม่เห็นบ้านเมืองคนอื่นและประเทศอื่นน่ะตอนนี้เขาไปถึงไหนแล้วโลกเขาไปถึงไหนแล้วไอ้เฮียมัวแต่ไล่จับคนเห็นต่างคิดต่างเห็นต่าง วันๆก็พวกมันก็ไม่ได้ทำอะไรเลย มีแต่พูดดีใส่ตัวและก็ โยนความชั่วใส่คนอื่น ใครวิพากษ์วิจารณ์ก็ไม่ได้ โอ้ย ตอนนี้ไอ้สนธิยานก็มีแต่แบบว่า จะไล่ฟ้องคนนู้นคนนี้คนนั้นนี่แหละพวกลิ้วล้อของเผด็จการพ่อแม่พี่น้องยิ่งอีศรีสุวรรณจันไรและก็ ไอ้พวกทำผิดกฎหมายน่ะ <coughs> และไอ้พวกที่มาล้อเลียน <coughs> อะไรนะไอ้พวกที่แบบจีนสีเทาที่เอากษัตริย์น่ะ มีหลักฐานทุกอย่างอ่ะ ทำไมมึงไม่ไปจับ ไม่จับเพราะว่ามันถวายเงินใช่ไหม พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กษัตริย์เนี่ยราชวงศ์ไทยเนี่ยทุกวันเนี่ย ตกต่ำและก็เสื่อมศรัทธาหมดแล้วค่ะ จนทุกวันนี้น่ะ เห็นไหมมีการรับปริญญา เขาเฮฮาปาร์ตี้เขาสนุกสนาน ทุกวันเนี่ยคนเขามองเห็นเขาตาสว่างแล้วเขาไม่ต้องการที่จะ มีระบบกษัตริย์ที่จะต้องมามอบปริญญาพิธีรีตองนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย เขาเบื่อแล้วและเขาก็หมดศรัทธาแล้วคนไทยอ่ะทุกวันนี้เขาก็เห็นอยู่เห็นไหมเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องคนไทย และถ้ากษัตริย์ไม่ยอม ปรับปรุงแก้ไขก็จะชิบหายดูสิ ไม่ว่าจะเป็นไอ้พรรค ใบหลอนอะ โกงเขากระโดง 5,000 กว่าไร่ขอบคุณพี่ชูวิทย์นะคะที่ออกมาแฉ ความเลวระยำจันไรของไอ้ตระกูลเนวินชิดชอบตระกูลเนี่ยโคตรเลวมันครอบครองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์และข้าราชการ ทั่วทั้งบุรีรัมย์ ลามไปถึงจังหวัดสุรินทร์อีก ไอ้ตระกูลชิดชอบไอ้เนวินเนี่ยมันชั่วร้าย มากค่ะและก็มันเอาฟุตบอลน่ะมา บังหน้าแต่อันที่จริงแล้วล่ะมันเลวระยำ นะเอาที่หลวง 5,000 กว่าไร่และเอาเงินหลวงมาสร้างทุกอย่าง เห็นความอัปรีบัติซบของไอ้ตระกูลเนวินชาติชั่ว นะ ไอ้พรรคภูมิใจไทยไอ้อนุทินก็เป็นแค่สุนัขรับใช้ของไอ้เนวิน อยากฝากถึงพ่อแม่พี่น้องคนไทยนะคะอย่าไปเลือกมันเลยไอ้พรรคภูมิใจไทยมันดูดสสมาจากพรรคนู้นพรรคนี้ มันเอาเงินมาจากไหนถ้ามันไม่เอามาจากการ คอร์รัปชันการโกงเป็นเงินภาษีของพ่อแม่พี่น้องคนไทยทั้งนั้นค่ะ ไม่อย่างนั้นนะมันจะมีเงินมาจากไหนมาดูดสสมากมายขนาดนั้น เอาให้พ่อแม่พี่น้องไปพิจารณาดูก็แล้วกันนะคะไอ้ตระกูลชาติชั่วไอ้ตระกูลใบหลอน โอ้ย ประเทศไทยเนี่ยนะมันบัดซบจริงๆอ่ะมันมีทหาร มันรัฐซ้อนรัฐมันมีทหารมีกษัตริย์มีนายทุนไอ้พวกทหารนายพลเป็นพันๆมันไม่ได้ทำหาเหวอะไรหรอก วันๆมันนั่ง แดกนอนแดกไปตีก๊อฟไปเอาอีหนูไปซุกอีหนูนู่นนี่นั่น มีเงินเป็นแสนแสน เป็นล้านล้าน นะบางคนก็คอร์รัปชันเยอะแยะมากมายมีเงินเป็นพันล้านหมื่นล้านแสนล้าน คิดรู้ก็แล้วกันพ่อแม่พี่น้องภาษีของพ่อแม่พี่น้อง คนไทยทุกคนแทนที่จะเอามาบริหารประเทศชาติให้ มาทำสร้างรัฐสวัสดิการดีๆให้กับพ่อแม่พี่น้องคนไทยทุกคนแต่พวก ทหารมาเฟียตำรวจมาเฟียและก็กษัตริย์มาเฟียและข้าราชการหน่วยงานทุกกระบวงกรม แต่พี่ไม่ได้ด่าทุกคนด่าเฉพาะไอ้คนเลวคนชั่วคนระยำที่แดกภาษีนั่งแดกนอนแดกและชอบทำรัฐประหารยึดอำนาจ ของประชาชน เนี่ยพี่ด่าพวกมันให้มันชิบหายแล้วก็มันให้มันหายนะ ไปไวๆ นะ มันน่า มันอับปรีมากพวกเลวพวกนี้มันไม่ดูมันไม่มองเห็นเลยว่าประชาชนคนไทยเขาทุกข์ยากลำบากแค่ไหนโดยเฉพาะทุกวันนี้อากาศ <coughs> ที่ประเทศไทยทุกวันนี้มีแต่ฝุ่น นะ PM 2.5 นะทั่วไทยแล้ว แทนที่จะเอาเงินนะ มาแบบ ทำสิ่งแวดล้อมให้ดีกว่านี้มาปรับโครงสร้างมาปรับโครงสร้างให้ดีกว่านี้และก็ มาดูแลสิ่งแวดล้อมมาทำให้คนไทยนะมีคุณภาพชีวิตที่ดีจะได้ไม่ป่วยไข้ เอาเงินมาดูแลในการรักษาพยาบาลมีรัฐสวัสดิการดีๆให้กับคนไทยทุกคน อย่างเท่าเทียมกันการศึกษาที่ดี ที่ดีทุกคนเรียนฟรีเด็กเด็กทุกคนได้เรียนฟรีอย่างเท่าเทียมกันทุกคน ทำการคมนาคมมีรถเมล์ที่ดี นะคะทั่วประเทศไทย อย่างเท่าเทียมกัน ไปทุกจังหวัด และเป็นรถเมล์ที่ดีมีเทคนิคเทคโนโลยีที่ทันสมัยให้เหมือนกับประเทศทางที่เขาพัฒนาแล้วเขาเดินไปก่อนเราตั้งเป็นร้อยปีแล้วแล้วเมื่อไหร่ประเทศไทยจะพัฒนา หรือว่าไม่อยากพัฒนา ไอคนที่ไม่อยากพัฒนาก็เพราะว่ามันอยากกดขี่ มันอยากให้คนไทยเนี่ยนะเป็นทาสรับใช้พวกมันส่วนพวกมันนะคะ กินดีอยู่ดีกินหรูอยู่ดีบนความทุกข์ยากของประชาชนคนไทยให้คนไทยน่ะต้องเป็นทาสรับใช้พวกมันเพราะว่าการที่ให้คนไทยเป็นทาสรับใช้พวกมันน่ะมันจะปกครองง่ายมันกดขี่ ข่มเหงยังไงก็ได้เพราะว่ามันน่ะ มีทั้งอำนาจมีทั้งอาวุธและมีทั้งอุปกรณ์เครื่องมือทุกอย่าง และเงินทองมันสามารถครอบคลุมครอบครองได้ทุกอย่าง มันไม่อยากให้คนไทยได้ร่ำรวย ไม่อยากให้คนไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดี ไม่อยากให้คนไทยได้ฉลาดเรียนรู้เทคนิคเทคโนโลยีที่ทันสมัยใหม่ๆ เพราะว่ามันจะได้ปกครองง่าย เอาไปเลย มึงปกครองไปเลย มึงมีอำนาจไปเลย มึงก็ต้องอยู่ในฝุ่นเหมือนเดิม PM 2.5 นะ พวกไอชาติชั่วจันไรบัตรสี พวกไอบัตรซบ นะ มึงจะอยู่คุมไปเลย จะมีอำนาจไปเลย มึงอยู่ มึงก็ตายไป มึงก็เล็กกว่าโลงอยู่ดี พวกไอชิบหาย มึงอยู่กับฝุ่นไปเลย PM 2.5 นี่แหละพ่อแม่พี่น้องคนไทย เราอยากให้พ่อแม่พี่น้องคนไทยมาเรียกร้องเอาประชาธิปไตยเอาความถูกต้องเอา อิสระเสรีภาพ ไม่ต้องไปกลัวมันแล้ว เราจะไปกลัวทำไมถ้าเราจะ มาเรียกร้องประชาธิปไตยและความเท่าเทียม เพราะว่าเราทำสิ่งที่ถูกต้องเราจะไปกลัวอะไร นะ พวกมันกลัวประชาธิปไตย เพราะว่ามันรักการกดขี่ข่มเหงมันรักเผด็จการ แบบระบบฟาสซิสต์ทหารกษัตริย์และนายทุนผูกขาด ที่ยึดครองอำนาจกดขี่ข่มเหงประชาชน โดยระบบการปกครองเหมือนกับประเทศอิตาลีแต่ก่อนมันเป็นระบบฟาสซิสต์แต่มันตอนนี้มันก็ระบบฟาสซิสต์นี่แหละมันทำให้ประชาชนลุกขึ้นมา เหมือนสมัยแต่ก่อนที่ประเทศอิตาลี100 กว่าปีที่แล้ว ลุกขึ้นมาต่อสู้ เอาระบบประชาธิปไตยและความเท่าเทียม เดี๋ยวพวกมันก็ชิบหายพ่อแม่พี่น้อง สู้เป็นไทยถอยเป็น